สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 500 ค่ะ 500 นะคะ รหัสจะด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปค่ะ ช่องทางการติดต่อสนใจสั่งซื้อนะคะ ถ้าจะไลน์มาสั่งรบกวนแอดเป็นไลน์ ID นี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ VIPA วิภาค่ะ หรือไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 2 เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะรหัส 500 น้องก็จะเป็นงานเสื้อลูกไม้รุ่นนี้นะคะ ที่น้องส้มกำลังสวมใส่อยู่ดีนะคะ แบบนี้น่ารักมากนะคะ แขนคือแบบเป็นพวงสวยระยะมากเลยนะคะ และที่สำคัญคือผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าพิเศษกว่ารุ่นก่อนๆด้วยนะคะ น้องจะเป็นผ้าขอดมีเลื่อมนะคะ ผ้าใหม่ผ้าสวยนะคะ แล้วก็พิเศษหลายต่อค่ะสำหรับช่วงนี้สำหรับคลิปนี้นะคะตัวนี้นะคะเสื้อเนี่ยลดราคาพิเศษมากๆ และก็กระโปรงนะคะผ้าถุงที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้นะคะผ้าถุงผ้าฝ้ายเนาะจากรหัส 489 ค่ะ ก็ยังมีสินค้านะคะ สามารถสั่งตัดได้เนาะถ้าใครหาคลิปผ้าถุงไม่เจอ น้ำส้มจะใส่ลิงก์คลิปผ้าถุงนะคะ ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ คุณแม่สามารถคลิกด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีผ้าถุงให้เลือกประมาณ 20 กว่าลายเลยนะคะจากผ้าถุงงานผ้าฝ้ายตัวนี้นะคะ ก็ไปเลือกลายในคลิปนั้นได้นะคะ ก็วันนี้นะคะเสื้อลดราคา ผ้าถุงลดราคา และถ้าซื้อเสื้อพร้อมผ้าถุงก็ลดราคาด้วยนะคะ โอเค โปรยมาสักขนาดนี้เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ดูก่อนเลยดีกว่านะคะ เสื้อรุ่นนี้ค่ะ เนื่องจากว่าน้องจะเป็นงานผ้าขอดนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นผ้าใหม่ไม่ได้เหมือนรุ่นก่อนๆที่เราทำขายเนาะ ราคาปกติของผ้าขอดรุ่นนี้และก็แบบพวงระยะขนาดนี้ค่ะ ก็ราคา 1,790 บาท วันนี้คลิปนี้รหัส 500 ไม่ขายนะคะ ไม่ขายค่ะ น้ำส้มทำราคาพิเศษให้คุณแม่สำหรับช่วงนี้จริงๆนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ตัวนี้พิเศษจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อผ้าและคุณแม่จะต้องบอกเลยว่ามันสวยกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ วันนี้ 1,790 ไม่ขาย ขายแค่ 1,590 บาท ลดเยอะมาก ลดเยอะมากเป็นสินค้าใหม่นะคะ และลดไปเลย 200สำหรับช่วงฤดูกาลแบบนี้นะคะ ลดไปเลย 200 คุณแม่ขานะคะ เสื้อแบบใหม่ผ้าตัวใหม่ที่แพงกว่าปกติด้วยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ และผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงอันนี้นะคะ ถ้าซื้อเสื้อพร้อมผ้าถุงนะคะ ทั้งชุดเลยจะอยู่ที่ 2,590 บาท เท่ากับลดผ้าถุงไป 150 บาทนะคะผ้าถุงปกติถ้าซื้อชิ้นเดียว 1,150 ถ้าจับคู่พร้อมเสื้อลดราคาผ้าถุงเหลือแค่ 1,000 บาทนะคะ คุณแม่สามารถไปเลือกลายผ้าถุงได้ 20 กว่าลายในคลิป 489 นะคะ โดยพิมพ์ในช่องค้นหาคำว่าลูกไม้วิภารหัส 489 ก็ได้ หรือว่าคลิกลิงก์ที่น้ำส้มใส่ไว้ให้ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ เอาละแต่คลิปนี้รหัส 500 นะคะ น้ำส้มจะ present ขายเสื้อตัวนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะคะผ้าตัวนี้ค่ะคุณแม่ขาก่อนที่เราจะไปดูแบบเนาะเราดูผ้าก่อนเลยวันนี้เปลี่ยนผ้าตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นงานผ้าขอดนะคะผ้าขอดนะไม่ได้ทำนานมากแล้วนะคะ ลักษณะของงานคือมันอยู่ตรงที่ลายนี่ค่ะ มันจะเป็นตัวนี้นะคะคุณแม่ขามันจะมีเส้นตัวนี้ชัดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าลูกไม้บุหงาขอดนะคะคำว่าบุหงาหรือใยบวบนะคะมันก็คือดูตรงเนื้อมันที่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะอันนี้คือเป็นบุหงาเนาะน้องจะเป็นลักษณะเป็นตาข่ายแบบนี้น้องจะเป็นตาข่ายแบบนี้น้องจะเป็นผ้าบุหงาแต่ถ้าเป็นใยบวบเขาจะมีความเป็นใยๆเยื่อๆอันนั้นคือใยบวบนะคะมันจะเป็นคนละประเภทกันทีนี้คำว่าบุหงาขอดนะคะก็คือในส่วนของตรงลายเขานะคะลายเขาตัวนี้เห็นไหมคะมันจะมีความแบบว่าใช้อันเนี้ยมาขอดเป็นลายนะคะนี่ลายมันจะชัดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะอันเนี้ยเห็นไหมคะมันจะชัดเส้นมันเส้นรอบขอบที่มันเป็นลายของลายดอกลายอะไรค่ะมันจะชัดขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็มันเนี่ยอันนี้คือลักษณะของการลายขอดอันนี้คือเขาจะเรียกว่าลายขอดนะคะและรุ่นก่อนๆของงานผ้าขอดเนี่ยมันก็คือจะเป็นผ้าขอดปกติรุ่นนี้เป็นผ้าขอดบุหงาขอดและมีเลื่อมอีกต่างหาก นี่เห็นไหมคะเห็นความระยิบระยับเห็นไหมมันน้องคือมีเลื่อมด้วยแล้วก็คือลายตัวเนี้ยน้องจะเป็นลายขอดลายเขาจะชัดกว่ารุ่นบุหงาปกติด้วยคุณแม่ลองดูเห็นไหมคะลายสวยมากและก็มีเลื่อมนี่อันนี้คืออันนี้ดูทั้งตัวนะทั้งตัวจะได้เป็นลายนี้นะคะจะเห็นลายเป็นลายนี้แล้วก็น้ำส้มจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะคุณแม่จะได้เห็นเป็นลายตัวนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้เขาจะเป็นช่อๆแบบนี้นะคะและอันนี้คือเนื้อผ้าบุหงาขอด นี่คุณแม่ลองดูเนื้อ ลูกไม้เราเนี่ยเวลาเราขายลูกไม้เนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าดูพิถีพิถันเรื่องเนื้อผ้ากันนิดนึงเนาะเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวน้ำส้มจะพยายามให้คุณแม่ดูลายผ้าชัดๆนะคะ นี่ลายสวยมากเห็นไหมคะลายขึ้นลายชัดเลยนะคะแล้วก็ลักษณะการเป็นลายแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่างานผ้าขอดเนาะแล้วก็อย่างที่เห็นฝั่งนี้มันจะเห็นเลื่อมชัดเนาะมันคือชิ้นเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าด้านหน้าจะมีรายละเอียดงานเยอะนิดนึงก็อาจจะเห็นเลื่อมไม่ชัดเห็นไหมคะต้องขยับให้ดูแล้วก็คือจะเห็นเรื่องวิงวิงวับวับมากนี่เวลาคุณแม่เห็นแบบเต็มๆตัวคุณแม่จะเห็นลายเป็นน้องเป็นช่อๆเนาะอันนี้คือซูมให้ดูงานผ้าขอดนะคะนี่คือลายเขาเห็นไหมคะมีเลื่อมระยิบระยับเลยอ่ะทีนี้เรามารู้จักประเภทเนื้อผ้าแล้วเรามาดูแบบกันบ้างนะคะสำหรับแบบนี้เนี่ยสวยหวานมากๆเลยต้องขออภัยนะเดี๋ยวช่วงนี้น้ำส้มใส่เสื้อตัวเล็กสุดของร้านแล้วก็ยังรวมนะคะน้ำส้มอกจริงช่วงนี้จะประมาณ32เอง32 33แต่หนูใส่ตอนนี้หนูกำลังใส่เสื้อ38ในการรีวิวอยู่นะคะมันก็เลยจะหลวมนิดนึงความจริงน้ำส้มต้องใส่34หรือ36ก็พอนะคะอันนี้หลวมนิดนึงนะแต่ขนาดน้ำส้มใส่หลวมมากๆแล้วอ่ะมันยังดูเป็นทรงเลยค่ะข้างล่างเนี่ยเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาดูตั้งแต่คอกันไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะแบบนะคะจะเป็นงานคอวีปีนนะคะ เดี๋ยวเอาไมค์ออกคุณแม่จะได้เห็นคอชัดๆนะคะ คอนะคะจะเป็นคอวีปีนแบบนี้นะคะ เป็นคอวีแล้วก็คือปีนเนี่ยค่ะ มันจะเชิดขึ้นด้านหลังเล็กน้อยเห็นไหมคะ มันจะมีความเชิดขึ้นนิดนึงนิดนึงจริงๆ ไม่ได้ปีนเยอะนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ น้ำส้มมาใส่หลวมมากๆแล้วนะสำหรับตัวนี้มันยังมีความแบบด้วยความที่แพทเทิร์นเขาสร้างมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยเนาะ มันจะปีนขึ้นเชิดขึ้นนิดนึงน้อยๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดูมีสง่าราศีดูมีอะไรยิ่งขึ้นเนาะ มันจะได้ไม่เรียบๆเกินไปนะคะ นี่ปีนนิดนึงแล้วก็วีลงมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ซึ่งคอแบบนี้พูดเสมอๆเลยว่ามันจะส่งเสริมให้เราดูมีสง่ายิ่งขึ้น มันจะทำให้คอเราดูแบบยาวระหงยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ใครที่เบื่องานคอกลมคอวีรองรับคอนี้ไปเห็นไหมคะคอมาส่งเสริมให้ช่วงคอเราดูมันดูยาวขึ้นและดูสวยขึ้นดูหวานขึ้นดูสง่าขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคอวีปีนแบบนี้นะคะน้องจะเป็นคอนี้นะ เป็นคอวีปีนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอก็จะได้ใช้เชิงมาทำคอแบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงแขนนะคะให้ดูแบบที่ส้มใส่ก่อนเนาะให้ดูที่น้องส้มใส่ค่ะสำหรับตรงแขนค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นแขนต่อรูดระบาย2ชั้นนะคะ ซึ่งเป็นต่อสูงเนาะ มันก็เลยจะดูแบบน่ารักขึ้นนะคะ ปกติเราจะต่อประมาณตรงนี้และแขนมันจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยแขนมันจะสั้นกว่าปกตินะคะ มันจะมีความแบบน่ารักขึ้นแล้วก็หวานขึ้นนะคะ รุ่นปกติแขนมันจะคุมข้อศอกใช่ไหมคะ ที่น้ำส้มเรียกแขน3ส่วนคุมข้อศอก มันจะยาวประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้คือถึงประมาณข้อศอกพอดีเลยแบบนี้นะคะ มันจะต่อสูงเนี่ยค่ะ ช่วงต่อมันจะขึ้นมาสูงปกติมันจะต่อตรงนี้ และแขนมันก็จะถึงตรงนี้ ตัวนี้คือมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงแพทเทิร์นและก็แบบใหม่นะคะ นี่เพื่อให้มันดูน่ารักขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ และก็ใส่ให้ไปเลยถึง2ชั้นนะคะ นี่แขนนะคะได้2ชั้นเนาะ ชั้นเดียวก็จะดูธรรมดาเกินไป ให้ไปแบบไม่ต้องกลัวเปลืองเลยค่ะ ไม่กลัวเปลืองผ้า ให้ไป2ชั้นแบบนี้นะคะ และงานแขนของเราคุณแม่เห็นความรอนไหมคะ มีความรอนนะคะ ให้ไปแบบไม่เยอะนะ ถ้าแบบมาผ้ามาน้อยๆเนาะ มันจะไม่ได้รอนเด้งๆขนาดนี้นะคะ อันนี้ให้ไปเลยนะคะ รอนเด้งชัดเจนมากนี่นะคะ อยู่ในไม้ยังสวยเป็นรอนชัดเลยนะคะ ทีนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นงานเข้ารูปมีเส้นคัด เป็นงานเข้ารูปมีเส้นคัดด้านข้างนะคะ ของแพทเทิร์นเสื้อเราจะมีการช้อนเอวให้ อย่างที่แจ้งไปว่าตัวเนี้ยเสื้อมันหลวมกว่าตัวหนูนะ มันยังมีความโค้งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบริเวณด้านตรงเอวไหมนะคะ แพทเทิร์นของเรามีความโค้งค่ะ มีความโค้งจากด้วยตัวเสื้อของเขาเองเลยเนาะ มีความช้อนเอวให้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีงานตกแต่งด้วยช่อดอกไม้ให้บริเวณช่วงเอวด้านซ้ายแบบนี้ด้วยนะคะทำให้ลุคของเสื้อตัวนี้มันดูสวยหวานดูแพงดู ดูดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้ลุคออกมาแบบสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยรายละเอียดงานก็เยอะค่ะคุณแม่ขาผ้าก็สวยและพิเศษจริงๆผ้าบุหงาขอดนะคะและราคาสำหรับช่วงนี้ลดไปเลย200เหลือแค่ 1,590 บาทนะคะ 1,590 บาทสำหรับเสื้อตัวนี้ไซส์ 36 38 40 42 44 นะคะ 46 48 ตัดให้ได้นะคะบวกราคาค่าผ้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยโทรมาสอบถามก่อนได้ค่ะอันนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นอันนี้ค่ะจะเป็นซิปยาวตลอดทั้งหลังเลยค่ะรูดสะดวกสบายแน่นอนด้านหลังตกแต่งนะคะเก็บงานเซาะลูกไม้มาประดับตกแต่งให้ทางด้านหน้าด้านหน้าเราจะใช้เป็นเชิงเนาะด้านหลังนะคะก็จะคือเซาะลูกไม้มาตกแต่งให้ด้านหลังนะคะอันนี้คือแขนแล้วก็นี้คืองานเสื้อด้านหลังนะคะอันนี้ด้านหลังขนาดด้านหลังยังสวยด้านหน้าก็สวยอลังอยู่ในไม้ยังสวยเลยค่ะและถ้าเกิดมันอยู่ในตัวคุณแม่ดูดีขนาดไหนนะคะโอเค ลดราคาด้วยนะช่วงนี้นะคะคุณแม่ค่ะถ้าซื้อเสื้อพร้อมกระโปรงนะคะลดราคาด้วยเดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ด้านบนเนาะเสื้อ 1,590 บาทกระโปรงปกติถ้าซื้อแยก 1,150 บาทจับคู่กันนะคะลดไปเลยเหลือ 2,590 บาทคุณแม่ได้ทั้งเสื้อและผ้าถุงงานผ้าฝ้ายแบบนี้นะคะโอเคนะคะชี้แจงรายละเอียดของเสื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ดูเนื้อผ้าเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูสีรุ่นนี้รหัส500พิเศษมากๆด้วยความที่ผ้าเขาเป็นผ้าแพงค่ะคุณแม่ค่ะสีก็ย้อมออกมาได้สวยมากๆเริ่มจากสีแรกเลยนะคะสีแรกสีนี้นะคะไม่ใช่สีขาวเดี๋ยวน้องส้มขึ้นชื่อสีไว้ให้นะตัวนี้ไม่ใช่สีขาวเป็นสีงาช้างค่ะเป็นสีงาช้างไม่เคยได้ยินน้ำส้มพูดแบบนี้ใช่ไหมเพราะปกติเราจะใช้ขาว off-white ไม่ขาว off-white ก็ครีมไม่ก็ครีมทองตัวนี้คุณแม่ใครผ่านมาเห็นแล้วรับคือโชคดีมากน้ำส้มบอกเลยนะคะผ้ามีจำนวนจำกัดนะผ้าพับหนึ่งมีไม่ได้เยอะมากนะคะตัดได้ไม่กี่ตัวเนาะตัวนี้เป็นสีขาวงาช้างที่มันดูแพงมากๆคุณแม่คะเดี๋ยวน้ำส้มจะยืนให้คุณแม่ดูนะตัวนี้สีขาวงาช้างค่ะสีประมาณนี้มันจะไม่ใช่ขาวจั๊วไม่ใช่ขาวโอโมไม่ใช่ขาว off-white off-white มันจะขาวกว่านี้อันนี้มันมีความนัวมีความละมุนขึ้นมานะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีขาวงาช้างค่ะ นี่เลยสวยมากนะคะ match กับผ้าถุงอะไรด้านล่างได้ง่ายด้วยอันนี้คือสีที่ประมาณชุดเจ้าสาวเขาเอาไปนิยมเอาไปทำกันนะคะสำหรับโทนสีขาวงาช้างนะคะคุณแม่ดูดีมากๆสำหรับตัวนี้ใส่เครื่องเพชรเครื่องอะไรคือขึ้นเลยนะคะใส่ได้หลายเครื่องมากสำหรับตัวนี้นะคะสีขาวงาช้างนะคะเปิดคลิปด้วยสีน่าจะขายหมดแรกๆให้เลยขาวงาช้างค่ะต่อมาค่ะ สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีแน่นอนนั่นก็คือสีหมากค่ะเป็นสีหมากแต่หมากตัวนี้มันไม่ได้เข้มไม่ได้ชัดแบบ ชัดตะโกนว่าหมากเนาะสีเขาจะมีความนัวระมุนแล้วก็ผู้ดีนิดนึงเนาะผ้าแพงนะคะอ่ะอันนี้สีหมากค่ะ สีหมากก็สวยคุณแม่เดี๋ยวน้ำส้มเปลี่ยนให้ดูนะคะ สีฟ้าค่ะคุณแม่ค่ะอันนี้คือสีฟ้าซึ่งเป็นสีที่ก็นิยมเป็นธีมงานแต่งใดๆนะคะสำหรับสีนี้แล้วก็ใส่ได้หลายงานด้วยสีฟ้านะคะลูกไม้ฟ้าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะเพราะว่านานทีที่จะย้อมลูกไม้ฟ้าออกมาได้สวยหวานสมเป็นเสื้อลูกไม้ผู้หญิงเนาะแต่ว่าตัวนี้ของจริงคือสีฟ้าสวยน้องเป็นสีฟ้าสดใสนะไม่ใช่แบบว่าอมครามอมเทานะน้องเป็นฟ้าเลยค่ะเป็นฟ้าสดใสสำหรับรุ่นนี้สีฟ้าค่ะใครอยากได้งานลูกไม้ที่เอาไปใส่ในงานตรงงานแต่งนะคะได้ธีมฟ้ามาแล้วรุ่นนี้ควรจัดนะลูกไม้ฟ้าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะไม่ได้มีถ้าเกิดเป็นพวกชมพูเหลืองน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยมาบ่อยแน่นอนแต่ฟ้าไม่มาบ่อยค่ะถ้าใครอยากได้สีฟ้าติดตู้ไว้แนะนำรุ่นนี้แล้วก็คือผ้าสวยด้วยอ่ะผ้าลายสวยเป็นบุหงาขอบนะพิเศษกว่ารุ่นอื่นค่ะและคือช่วงนี้ลดราคาด้วยค่ะช่วงนี้จาก 1,790 นะคะไม่ขายขาย 1,590 พอเนาะมันจะมีความใกล้กันนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นสีที่นิยามชื่อสีได้ยากมากๆแต่ว่าคือถ้าสีไหนที่มันนิยามยากเนี่ยแสดงว่ามันเป็นสีที่แบบ ย้อมออกมาก็ยากและไม่มีโอกาสที่จะย้อมออกมาได้สีนั้นอีกแล้วคุณแม่ค่ะสีนี้นะคะน้ำส้มก็คิดชื่อกับแม่อยู่นานเนาะว่าจะใช้ชื่อสีว่าอะไรดีนะคะอันนี้นะคะเขา สีจริงจะประมาณนี้เลยนะคะอันนิยามชื่อสีไม่ถูกเหมือนกันนะคะสีนี้จะประมาณสีส้มนูดประมาณสีนูดส้มนะคะชื่อน้องชื่อนี้ละกันนะคะสีประมาณสีนี้เลยเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบสีเนื้อนูดๆแล้วใส่ส้มลงไปใส่ชมพูลงไปนะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราอย่าเพิ่งสนว่าชื่อเขาจะชื่ออะไรแต่เราเข้าใจตรงกันว่าเวลาสั่งเนาะสั่งสีนูดส้มแล้วกันนะคะสีจะประมาณตรงนี้เลยค่ะอันนี้คือนิยามชื่อสียากจริงๆแต่สวยมาก เนี่ยค่ะสีเดี๋ยวน้ำส้มจะถ่ายแบบแสงธรรมชาติไว้ให้ดูแล้วก็แปะรูปไว้ด้วยนะคะคุณแม่จะได้ลองดูเนาะอันนี้อาจจะมีแสงแบบแสงส้มแสงขาวเข้าช่วยนะอันนี้คือสีที่แบบสวยมากแล้วก็มันจะมีอีกสีนึงเนี่ยเขาจะเป็นอันนี้สีน้ำตาสีเป็นสีทรายเนาะ อันนี้เป็นสีทรายเนี่ยค่ะเป็นเหมือนสีทรายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆประมาณสีทรายนะคะทีนี้สีมันจะใกล้กันมากคุณแม่ค่ะเสื้อมันแพงเสื้อผู้ดีเนาะสีนวลนัวละมุนละมุนไม่ฉูดฉาดไม่อันนี้ฝั่งนี้เนี่ยไม่ยากสีประมาณสีน้ำตาลสีน้ำตาลของสีเม็ดทรายอะค่ะเม็ดทรายเลยสำหรับสีนี้สีนี้ก็สวย แต่สีนี้เห็นไหมคะมันจะมีความแบบว่าติดส้มติดนูดนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเทียบให้ดูนะสีมันจะประมาณนี้ถ้าอยู่เดี่ยวๆอาจจะนิยามยากเนาะพูดเยอะนิดนึงนะคะสำหรับงานลูกไม้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะชี้แจงให้มันละเอียดแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะคะนี่เลยเดี๋ยวฝั่งนี้คุณแม่สั่งน้ำตาลทรายเนาะฝั่งนี้สั่งนูดส้มนะคะแล้วก็สีที่ใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นสีงาช้างเห็นไหมคะบอกแล้วว่าสีทุกสีคือผู้ดีละมุนมากนะคะผ้ามันมาแพงและผ้าแปลกจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนลองรับไปและช่วงนี้คือราคาดีอันนี้คือชูโรงเลยนะคะคุณแม่คะนี่สีนูดส้มนะและนี่คือสีน้ำตาลทรายค่ะสีของทรายอ่ะสีเม็ดทรายนะคะก็งานทุกตัวนะคะเดี๋ยวชี้แจงตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ด้วยว่าเป็นงานสั่งผลิตตามออเดอร์ตามคิวของคุณแม่นะคะไม่มีพร้อมส่งมีพร้อมส่งแค่ตัวเดียวคือตัวที่น้ำส้มใส่อยู่เนาะก็ถ้าใครไซส์นี้พอดีแล้วก็คือใครโทรมาก่อนก็จะได้ตัวนี้ไปนะคะก็เดี๋ยวจะจัดเก็บงานให้เรียบร้อยเนาะแต่ว่าเป็นงานไซส์อื่นนะคะสั่งเข้ามาก็ผลิตตามคิวที่สั่งอาจจะ3วัน5วัน7วัน10วันแล้วแต่คิวในช่วงนั้นๆนะคะยังไงสอบถามคิวกับคนรับงานได้อีกทีนึงนะคะเป็นงานสั่งตัดตามออเดอร์ไม่มีพร้อมส่งนะน้ำส้มมีผ้าไว้คุณแม่สั่งมาก็ตัดให้ตามไซส์ที่คุณแม่สั่งนะคะสำหรับไซส์ปกติตามมาตรฐานของทางร้าน36จนถึง44เนี่ยราคา 1,590 บาทถ้ามีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนแปลงแก้ไขไซส์ตามไซส์ของคุณแม่ทำให้ได้นะคะแต่ขออนุญาตไม่มีปลายทางโอนชำระเท่านั้นค่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนอีก4สีให้เลือกนะคะรหัส500เนี่ยมีทั้งหมด5สีเนาะเดี๋ยวรอดูสีที่เหลือได้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวจะยืนให้ดู อันนี้เดี๋ยวจะยืนให้ดูสีงาช้างอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้สีงาช้างค่ะ สีงาช้างค่ะ สีสวยมากนะคะอันนี้สีงาช้างค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อลูกไม้รหัส500นะคะ500นะคะก็ตัวนี้นะคะเดี๋ยวส้มขึ้นชื่อสีไว้ด้านบนนะคะสำหรับสีนี้จะเป็นสีนูดส้มนะคะสำหรับชื่อสีเนี่ยไม่อยากให้คุณแม่คิดมากเพราะว่าไม่รู้จะนิยามสีว่ายังไงนะคะถ้า เป็นสีเบอร์2นะคะเป็นตัวที่2สีนูดส้มนะคะของจริงเขาจะประมาณนี้เลยนะคะเป็นประมาณแบบว่าเป็นสีส้มผสมชมพูผสมครีมเป็นนูดนูดนัวนัวละมุนละมุนและสีนี้ขนาด match กับผ้าถุงสีเผือกมายังเข้าเลยนะคะแล้วก็สวยหวานมากๆนะคะอันนี้ถ้าคุณแม่แบบว่าออกงานธีมชมพูก็ไปได้ธีมส้มธีมน้ำตาลอะไรได้หมดเลยเพราะสีเขาเป็นสีประมาณนี้เดี๋ยวยืนนิ่งๆให้ดูนะคะสีสวยมากสีคือนิยามชื่อสียากมากเลยนะคะเดี๋ยวจะต้องเทียบให้ดูกันกับอีกตัวหนึ่งจะได้เห็นว่ามันส้มนะอ่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้ดูตัวต่อไปอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลทรายจะเป็นสีแบบสีเม็ดทรายเป็นสีน้ำตาลสีทรายเนาะเนี่ยเห็นไหมคะสีที่ส้มใส่อ่ะมันจะอมส้มกว่ามันจะเหมือนอมชมพูอมส้มเนาะอันนี้คือยืนให้ดูเพื่อเทียบสีเนาะ นะคะ เพื่อให้ดูเทียบสีนะคะ สีจะประมาณนี้สีนัวมากละมุนมากแล้วก็คือใครที่ได้ผ้าถุงสีเผือกไปคุณแม่เซตนี้ก็สวยนะคะ เซตนี้ก็สวยเนาะ ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผ้าถุงมีขายนะคะ มีให้เลือกประมาณ 20 กว่าลายเลยนะคะ อยู่ในรหัสคลิปที่ 489 รหัสสินค้าที่ 489 ถ้าใครหาคลิปไม่เจอเดี๋ยวใส่ไว้ข้างล่างได้ให้นะคะ หรือไม่ก็พิมพ์คำว่าลูกไม้วิภารหัส 489 ได้เลยนะคะ มีผ้าถุงให้เลือกเนาะอันนี้สีนูดส้มค่ะ สั่งนูดส้มได้เลย สีสวยมากและคือลายสวยมาก น้องจะเป็นผ้าขอดนะคะ เป็นบุหงาขอดเนาะ จะสังเกตเห็นคำว่าขอดก็คือจะลายเขาจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เรียกว่าการขอดเนาะ แล้วก็คือมีเลื่อมในตัวด้วยนี่ค่ะ สวยมาก นี่ สีสวยมากเดี๋ยวอันนี้จะไปเปลี่ยนให้ดูอันต่อไปนะคะ อันนี้ยืนให้ดูสีนูดส้มค่ะ รหัส 500 นะคะ ตัวนี้นะคะ งานเสื้อลูกไม้ตัวนี้รหัส 500 เนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ และสีที่กำลังใส่อยู่นี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลอ่อนมากๆ ประมาณสีเม็ดทรายนะคะ ประมาณสีน้ำตาลทรายเนาะ สีนี้เดี๋ยวยืนให้ดูสวยทุกสีเลยนะคะ สีที่เลือกมาให้สวยจริงๆนะคะ เหมาะกับแบบเหมาะกับลายผ้าเนาะ อันนี้จะเป็นงานผ้าขอดบุหงาขอดเนาะ แล้วก็มีเลื่อมด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ดูดีทั้งแบบและเนื้อผ้าพิเศษมากๆอ๋อลืมแจ้งเนาะสำหรับนะคะ ก็คือในส่วนของที่ไม่ได้มีด้านในนะคะ เราจะบุด้วยผ้าตะข่ายสีเฉดเดียวกันกับผ้าลูกไม้ให้ทั้งตัวนะคะคุณแม่คะในส่วนของตรงแขนหน้าอกนะคะใดๆนะคะ บุลูกไม้บุผ้าตะข่ายให้ทั้งตัวเนาะส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือจะมีซับในอยู่แล้วเนาะด้านในก็บุตะข่ายให้ทั้งตัวเนาะไม่ต้องกลัวระคายเคืองผิวนะคะนี่อันนี้คือสีน้ำตาลทรายนะคะ คุณแม่คะแมทกับผ้าถุงวันนี้ใส่สีเผือกมายังเข้าเลยยังสวยเลยนะคะ คุณแม่ได้ลุคนี้เห็นไหมคะ และความดูความแขนคือให้ผ้าไปแบบไม่กลัวเปลืองเลยเยอะๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คือน้องเป็นลอนสวยด้านข้างนะคะ ด้านข้างเห็นเป็นลอนเนาะด้านหน้าก็เห็นเป็นลอนสวยแบบนี้นะคะเดี๋ยวด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้านะคะ อันนี้สีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะยืนเทียบให้ดูนะ อันนี้สีที่ใส่ไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือสีส้มนูดนะ อันนี้เห็นไหมคะ มันจะมีความอมเหลืองของอมน้ำตาลน้ำตาลทราย และอันนี้มันจะมีความอมส้มอมชมพูนะคะ อันนี้ให้ชื่อว่าส้มนูดเนาะ แล้วก็สีแรกที่ใส่มาเปิดคลิปนะคะ น้องจะเป็นสีงาช้างเนาะ ไม่ใช่ครีม ไม่ใช่ขาวโอโม่ ไม่ใช่ขาว off-white เนาะ เป็นสีงาช้าง แล้วคุณแม่ดูลาย ดูลายดูสีผ้านะคะ สีงาช้างเป็นสีประมาณชุดเจ้าสาวเนาะที่เขานิยมเอามาทำชุดเจ้าสาวกันสีประมาณนี้เลยนะคะ ผ้าก็ประมาณผ้าตัวนี้เอาไปทำชุดเจ้าสาวได้เนาะผ้านี้เลยคุณแม่ขาสวยมากสำหรับสีนี้นะคะ สีแปลกใหม่สีงาช้างเนาะและสีนี้เทียบให้ดูสีน้ำตาลทราย สีงาช้างนะคะ ดูสีนะคะ เทียบให้ดูสีประมาณนี้เนาะสีอาจจะแบบพอมองต่างคนละทีกันก็อาจจะแบบใกล้กันมากนะคะ สีงาช้าง สีครีมส้มและสีน้ำตาลทราย เดี๋ยวเหลืออีก2สีเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูค่ะ อันนี้สีน้ำตาลทรายนะคะ ไม้บุหงาขอดนะคะ และก็สีนี้เราคงไม่ต้องพูดกันเยอะเนาะฟ้าสดใสชัดขนาดนี้นะคะอันนี้มีสีฟ้ามาให้เลือกนะคะ ของจริงสีสวยมากนะคะ ผ้าลูกไม้สีฟ้าไม่ได้ย้อมมาบ่อยๆแล้วก็คือมันเป็นสีที่หาสวยได้ยากสำหรับสีฟ้าเนาะสีอื่นๆเนี่ยยังหาได้ทั่วไป สีนี้ถ้าใครมีธีมในใจที่แบบจะต้องออกงานธีมฟ้าจะได้รับการ์ดแน่นอน หรือว่าอยากได้เสื้อลูกไม้สีฟ้าเก็บไว้นะคะ สีนี้แนะนำแล้วก็คือผ้าสวยนะคะ ผ้าตัวนี้เห็นไหมคะลายขอดคือชัดมากนะคะ ชัดมากน้องลายชัดมากสวยแล้วก็มีเลื่อมด้วยนะคะ สีนี้เนาะสีนี้คือแบบไม่ต้องเดาเลยไม่ได้อมครามไม่ได้อมเทาอันนี้คือฟ้าเลยค่ะ นี่สีฟ้าเนาะสดใสมากนะคะ ตัดกับสีกระโปรงสีเผือกคือเสื้อขับเสื้อให้สดใสสวยมากนะคะอ่ะสี3สีแรกเขาจะมาโทนแบบละมุนละมุนนะคะ จะเป็นสีงาช้าง สีดูส้มนะคะ สีน้ำตาลทราย สีสดใสบ้าง อันนี้คือสีฟ้าเนาะ อันนี้สีฟ้านะคะ รหัส 500 ค่ะ สีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับสีนี้เป็นสีหมากค่ะคุณแม่คะสีหมากสวยมากนะคะ สวยทุกสีเลยนะคะ คนละโอกาส คนละสไตล์ คนละอารมณ์กันหมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้บุหงาผ้าบุหงาขอดเนาะมีเลื่อมด้วยนะคะ คุณแม่ลองดูลายสิสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักจริงๆด้วย ไม่เคยเอาเสื้อใหม่มาลดราคาถึง 200 ตั้งแต่เพิ่งเริ่มขายนะคะ ปกติอะค่ะ ถ้าผ้าสไตล์นี้เนาะ ปกติต้องขาย 1,790 นะคะ คิดต้นทุนมาแล้วกำไรอะไรเรียบร้อย 1,790 เนาะ แต่ช่วงนี้นะคะน้ำส้มลดราคาให้อันเฉพาะรหัส 500 เนาะ ถ้าเกิดว่าเอาผ้าตัวนี้ไปทำเป็นรหัสอันอื่นต่อๆไปในอนาคตขึ้นแน่นอนนะคะ เฉพาะล็อต 500 ล็อตนี้นะคะ ตัวนี้ไซส์ปกติ 1,590 บาทเท่านั้นนะคะ ลดไปเลย 200 นะ แล้วก็สำหรับผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงมีให้เลือก 20 กว่าลายเลยค่ะ ในรหัสที่ 489 คุณแม่จะ search ค้นหาคำว่าลูกไม้วิภา 489 ก็ได้ หรือว่าน้ำส้มใส่ลิงก์ไปข้างล่างนะคะ ลิงก์ผ้าถุงอะค่ะ ลิงก์ช่องลิงก์ YouTube ผ้าถุงอะจะอยู่ด้านล่างเนาะ ก็คลิกด้านล่างได้เลย แล้วก็ไปเลือกผ้าถุง match กับเสื้อได้เลยนะคะ ถ้าซื้อผ้าถุงพร้อมเสื้อค่ะ ลดไปเลยเหลือชุดละนะคะ 2,590 บาทนะคะ จากราคาผ้าถุงเนี่ย 1,150 ไม่ขายก็ขายลดทั้งชุดลดไปเลยเหลือ 2,590 บาทนะคะ นี่นะคะ วันนี้ใส่สีเผือกมาสีเผือกเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าได้กับทั้ง 5 สีของเสื้อรุ่นนี้เลยคุณแม่คะลุคนี้ก็สวยดูดีเห็นไหมคะ คุณแม่ได้เสื้อลูกไม้งานขนาดนี้ในราคาแค่ 1,590 เองนะคะ อันนี้ส้มช็อกราคาเหมือนกันนะคะ ตอนแรกน้ำส้มไม่ได้จะขายราคานี้หรอก อันนี้คุณแม่ทำราคามาให้นะคะ บอกขายราคาเท่านี้พอนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ นี่สวยจริงๆนะคะ แล้วก็ผ้าแปลกใหม่ด้วยนะคะ ไม่ใช่บุหงาปกติเนาะ เป็นลายผ้าขอดนะคะ สีนี้จะเป็นสีหมากค่ะ ครบให้ดูใส่ให้ดูครบทั้ง 5 สีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ย้อนคลิปดูได้เลยนะคะ หรือเราดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้ค่ะ สินค้าของเรานะคะ เสื้อลูกไม้เนาะ เสื้อลูกไม้เนี่ยจะเป็นงานสั่งตัดตามออเดอร์นะคะ มีผ้าเก็บไว้แล้วก็สั่งกันมาไซส์นี้ชนิดแล้วก็จะตัดให้ตามคิวตามออเดอร์นะคะ ก็รอคิวไม่นานนะ 3 วัน 5 วัน 7 วันประมาณนั้น ยังไงสอบถามคิวกันเข้ามากับคนรับงานได้อีกทีหนึ่งนะคะ สวยจริงๆ อันนี้เชียร์เลย อันนี้พูดจริงๆว่าถ้าไม่ใช่ล็อตนี้แล้วก็เอาผ้าตัวนี้มาทำเป็นครั้งหน้านะคะ ราคาไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะคะ ผ้าพับหนึ่งตัดได้ไม่กี่ตัวเองค่ะ ก็รีบไลน์มาสั่งโทรมาสั่งได้เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ